สวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะ มากินตำส้มนำกันเด้อ ช่องพรรณีพากินอีกคือเก่าล่ะค่ะ ข้าวเที่ยง ตำส้มแกงผักหวานบ้าน ใส่ไข่มดแดง มาค่ะ มากินนำกันค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้มายามพี่น้อง อยู่หนองขามงัวงาม อำเภอคอนสวรรค์ค่ะ โดนๆ มื้อเขาได้มาหากันเทื่อนึง ก็เลยมาเฮ็ดอาหารการกินสู่กันกินแบบอาหารชนบทนี่แหละค่ะ แซ่บอยู่ อาหารชนบทของเรา เช้าเฮาเถิดว่าครูบา ไอ้เอาอีกดู แซ่บๆ ดู หน่อไม้ใส่ผุนนะไอ้ข่อยอะ
คอยเบิ่งเด้อ
ตำส้มก็แซ่บ ตะเกียบผุนเด้เราอะ
มันธรรมดา ตะเกียบคีบขนม
ปานนั่นล่ะพี่ เอาปานนั่นละ
โอ้ มันคือบ่แตก เอาคำ
ราชาขนมจีนเนาะ จ้า ดีของเพิ่นอยู่ดอกขนมจีนก็ได้ แปวแจงอีกในหม้อพู้นนะ
อ๋อ คือบ่หมด
แซ่บค่ะ แซ่บ แซ่บค่ะ บริเวณสวน อันนี้บ้านหลังที่สองเพิ่นดอกค่ะ เพิ่นมาอยู่สวน ที่จริงบ้านเพิ่นน่ะอยู่ในหมู่บ้านของบ้านดงบางน้อยอีก บัดนี้สวนเพิ่นอยู่พี้ ที่ดินเพิ่นอยู่พี้ค่ะ เป็นร้อยไร่พุ้นละค่ะ ติดถนนสายคอนสวรรค์บ้านลาดใหญ่ ก็เลยมาเฮ็ดบ้านหลังที่สองอยู่พี้ สงบดีอยู่ค่ะ ก็เพราะเสียงได้ยินเสียงนกเสียงหนู เสียงกระรอกกระแต ของฮั้วของสวนหลายอันหลายอย่างอยู่ค่ะ มะพร้าวก็บ่อึด บ่มีแนวอึดดอกอยู่เนี่ย อยากกินหยังก็ได้กิน บักกอ
ปีหน้าแฮ่งสิมีแนวกินหลายกว่านี้
ปีหน้าแฮ่งสิมีแนวกินหลายกว่านี้ว่าซั่น แม่อุทัยว่า
ปีนี้มันยังบ่ทันพร้อมปานใด
ดีเนาะ ยายอุทัย มาอยู่เนี่ย บ่วุ่นวายดีว่า สงบดี
สงบ
ได้ยินเสียงรถแล่นแน่เป็นธรรมดา
มันอยู่ที่ถนนเนาะ
มาเด้อค่ะ มากินนำกัน คลิปนี้จบส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ